เพราะคำคมไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือเส้นทางสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Happiness Success พื้นที่ที่เราสำรวจภูมิปัญญาเพื่อความสุขและความสำเร็จของชีวิตค่ะ คลิปนี้เราจะเจาะลึกคำพูดอันทรงพลังของ Helen Keller นั่นคือ การมองในแง่ดีคือศรัทธาที่นำไปสู่ความสำเร็จ ไม่มีอะไรสามารถทำได้โดยปราศจากความหวังและความมั่นใจ ก่อนอื่นเรามารู้จักประวัติโดยย่อของคุณ Helen Keller กันนะคะ Helen Keller เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2423 และจากไปเมื่อปีพ.ศ. 2511 ค่ะ เธอเป็นนักเขียนเป็นวิทยากรชาวอเมริกันผู้มีชื่อเสียงนะคะ เคลเลอร์เกิดที่รัฐอลาบามา และถึงแม้ว่าเธอจะสูญเสียการมองเห็นและการได้ยินเมื่ออายุเพียง 19 เดือน แต่เธอก็เรียนรู้ที่จะสื่อสารโดยคำแนะนำของครูผู้อุทิศตนของเธอที่มีชื่อว่าแอน ซัลลิแวน เคลเลอร์กลายเป็นคนหูหนวกตาบอดคนแรกที่ได้รับปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิต เธออุทิศชีวิตให้กับกิจกรรมต่างๆและการศึกษาเพื่อส่งเสริมสิทธิและความเป็นอยู่ที่ดีของบุคคลผู้มีความพิการ และสำหรับคำคมนี้ เคลเลอร์สรุปพลังของการมองโลกในแง่ดี ความหวังและความมั่นใจในการบรรลุความสำเร็จได้อย่างสวยงามค่ะ การมองโลกในแง่ดีคือศรัทธาที่นำไปสู่ความสำเร็จ แสดงให้เห็นว่าการมีทัศนคติเชิงบวกเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการบรรลุเป้าหมาย เพราะคุณจะมีความเชื่อว่าความภาคเพียรของคุณจะนำไปสู่ความสำเร็จในที่สุด ไม่มีอะไรที่สามารถทำได้โดยปราศจากความหวังและความมั่นใจ เน้นย้ำถึงความสำคัญของความหวังและความมั่นใจ ซึ่งเป็นองค์ประกอบพื้นฐานสำหรับความก้าวหน้า ความหวังเป็นแรงบันดาลใจและวิสัยทัศน์สำหรับสิ่งที่เป็นไปได้ ในขณะที่ความมั่นใจจะทำให้คุณมีความกล้าที่จะดำเนินการและไล่ตามแรงบันดาลใจของคุณ ซึ่งถ้าหากว่าคุณไม่มีคุณสมบัติพื้นฐานเหล่านี้นะคะ การริเริ่ม การเปลี่ยนแปลงหรือการสร้างความสำเร็จที่มีความหมาย ก็จะกลายเป็นเรื่องที่ดูเลือนรางเหลือเกิน เราสามารถนำมาใช้กับชีวิตส่วนตัวได้โดย ฝึกการมองโลกในแง่ดีค่ะ ฝึกฝนตัวเองให้มองเห็นโอกาสในความยากลำบาก ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่ให้กำลังใจคุณ ให้คุณค้นหาที่ปรึกษา เพื่อนหรือว่าสมาชิกในครอบครัวที่เขาเชื่อในศักยภาพของคุณ และเป็นแรงบันดาลใจให้คุณไล่ตามความฝัน แบ่งปันแรงบันดาลใจของคุณกับพวกเขา และคุณเองก็สนับสนุนความฝันของพวกเขาด้วยเช่นกัน และเราสามารถนำมาใช้กับชีวิตการทำงานได้โดย เริ่มต้นวันทำงานแต่ละวันด้วยทัศนคติเชิงบวก เปิดรับความคิดเห็น แสวงหาโอกาสในการเรียนรู้ กระตือรือร้นในการพัฒนาทักษะ และมุ่งมั่นที่จะขยายความรู้และความเชี่ยวชาญของคุณ การลงทุนเพื่อการเติบโตของตัวคุณเอง จะเป็นการเพิ่มความมั่นใจ และเพิ่มศักยภาพในการบรรลุความสำเร็จ ขอบคุณคุณ Helen Keller สำหรับคำคมนี้นะคะ และเราขอฝากไว้ว่าการมองโลกในแง่ดี คือแสงสว่างที่ส่องเส้นทางสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ ความศรัทธาของคุณต่ออนาคต ความหวังที่ไม่เปลี่ยนแปลง และความมั่นใจอันแน่วแน่ของคุณ คือกุญแจสำคัญในการไขโลกแห่งความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ หากคุณพบแรงบันดาลใจในคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ แล้วพบกับ Happiness Success คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ